สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวอีสานพากินค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับฝนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ฝนสิพาพี่พาน้อง ทั้งนี้ก็ตำบักหุ่งพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินใน ขาหมูทอดพี่น้องขาหมูทอด กับส้มตำ ส้มตำนี่พี่น้องยังทันได้เทเลยผลตำใหม่ๆเลยนี่พี่น้อง ส้มตำเผ็ดๆจนจวนนี่ ตำใหม่ๆ กินกับขาหมูพี่น้อง แซ่บเลยมื้อนี้จวดเลยพี่น้อง ตำเสร็จใหม่ๆ ส้มตำจวดกับขาหมูพี่น้อง แซ่บๆเผ็ดๆ อืม แนมเห็นบ่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวชิยกให้เบิ่งนี่ประมาณนี้พี่น้อง ขาหมูส้มตำ จวดกันเด้อบัดนี้ขาหมูส้มตำเดี๋ยวฝนจะให้พี่ให้น้องเบิ่งเดี๋ยวฝนจะหนุนตรงนี้ขึ้นนิดนึง ขาหมูทอดใหญ่ๆพี่น้องตรงนี้ก็ เชียนไปให้น้องเฟยากินนิดนึงเพิ่นว่าเพิ่นอยากซิมก็เลยเอาไปให้เพิ่นซิมพี่น้อง ขาหมูบ่ทันได้ตัดเลย แซ่บๆน้ำกัน มาเด้อค่ะแซ่บๆก็ฝนเด้อบัดนี้ คันผู้ใดเข้ามารับชมคลิปของฝนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและก็กดติดตามให้นำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามารับชมมาบัดนี้ก็มาแซ่บๆน้ำกัน ส้มตำส้มตำก็สิมีเขานิดนึงมากินแก้มพี่น้อง มันจะยามมันแสบๆท้อง ฝนก็จะนะ ฝนก็เตรียมมีดหน่อยมาอยู่นี่ เอามาหั่นตรงนี้เลยแซ่บๆเด้อพี่น้อง ขาหมูขาหมู หั่นมาแซ่บๆกินก็ส้มตำพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวชิมกัน อืม กรอบ อืม อืม กรอบพี่น้อง ก็ส้มตำ ที่บอกว่าไม่ผัก ผักแก้มมันก็จะไม่ผักกาดขาวก็สลัดคอสจ้ะพี่น้อง ไม่อยากกินอยู่ในห้อง จะจวดตำเองแซ่บๆพี่น้องมันก็ขาหมู อือหือ อืม อืม ทอด น้ำพี่น้องน้ำมันจะบังอยู่ของเรา ตำใหม่ๆจวดๆเลย เดี๋ยว ผมจะตัดแบ่งครึ่งนิดนึงนะ มันจะได้กินง่ายๆนิดหน่อย ขาหมูใหญ่ๆแดงๆเลยพี่น้อง ส้มตำแซ่บๆน้ำกันเด้ออยู่ไกลอยู่ไกลมาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องจวดๆ ส้มตำขาหมู อืม อืม แบบ กำลังพอดี กรอบ หนังหมูกรอบ อืม อืม ความแซ่บ มันจะอยู่ที่หนังพี่น้อง มักคือกันบ่ กรอบ กรอบแล้วก็หอม อืม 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 คุณอยากเผ็ดๆพี่น้อง น้ำมันออกจากผัก อืมขายังไงพี่น้อง ขาหมู อืม ขาไงครับพี่น้อง กินผู้เดียวก็สิบ่เบิดจ้ะพี่น้อง มาเพื่อพี่เพื่อนน้องตอนนี้ย่าเลยพี่น้อง หนังมัน ขาหมูทอดกับส้มตำเข้ากันค่ะ คืออยากเผ็ดๆ อืมกรอบ มันเอาของมาแกมมันยัง กันแสบท้อง โอ้ย คุณอยากเผ็ดๆ รสชาติจี๊ดจ๊าดได้การพี่น้อง อืมจวด รสชาติกล้วยตาซื้อมังกรพี่น้องแซ่บ จี๊ดจ๊าดดีขนาด โอ้ ทำนี่แหละพี่น้อง พับมากินเพราะหอมปากหอมคอแซ่บๆเผ็ดจี๊ดจ๊าดคักมือ บ่เบิดดอกพี่น้องขาใหญ่คักเด้อ สุดยอด ส้มตำก็เกือบเบิด เผ็ดเผ็ดจี๊ดจ๊าด มื้อนี้ก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องกันบัดนี้ค่ะขอบคุณเด้อค่ะสำหรับคนที่เข้ามา รับชมคลิปของฝนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้ฝนนำแม่เด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาแซ่บๆอยู่แล้วพี่น้องพอหอมปากหอมคอ โอ้ เผ็ด มื้อนี้เอาแบบเผ็ดๆจวดๆเลยพี่น้องแซ่บ คืออยากเผ็ดๆค่ะมื้อนี้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้า สิพามากินแนวแซ่บๆคือเก่าพี่น้อง คลิปนี้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ